Pin run pin run ก็คือจะนับเป็น pin run ได้กรณียังเหลือรอบวิ่งใน time frame ที่ใหญ่ อย่างเช่น time frame day time frame H4 ที่ยังวิ่งไม่ครบรอบ แล้ว session นั้น session ของตลาด อย่างเช่น ตลาดยุโรปที่ไม่มี volume หรือตลาดอเมริกาที่อยู่ในช่วงตี 2ตี 3ที่ไม่มี volume พอมันไม่มี volume แล้วมันจะไปต่อมันก็ไปไม่ได้ มันก็ยึกยักยึกยักยึกยักเสร็จแล้ว พอจบนะ พอจบเรานึกถึงธรรมชาติของคนนะอย่างถ้าเป็นเวลานี้ของประเทศไทยวันทำการเนี่ยเราทำงานอ่ะเราก็จะแบบไม่ได้แบบทำงานหนัก เราก็จะเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราจะเลิกงานแล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะเลิกงานแล้ว จะให้ซื้อขายหรือติดออเดอร์อะไรต่างๆ ฉันก็ไม่อยากซื้อไม่อยากขายแล้วล่ะ ฉันก็ลังเล ฉันก็ไม่อยากทำอะไร ฉันก็จะอยู่ของฉัน ก็คือหนึ่งมันไม่มี volume
แต่ก็ไม่รับรอบวิ่งไม่มีรอบวิ่งของสำหรับ pin run ไม่มีรอบวิ่ง
ฟังก่อน ฟังก่อน นะ ทีนี้มันไม่มีก็คือมันเป็นช่วงตลาดที่ไม่มี volume มันไปเป็นช่วงตลาดที่ไม่มีออเดอร์มา match ทั้งขาขึ้นและขาลง ทีนี้กราฟมันยังไม่เลือกทาง พอมันยังไม่เลือกทางแล้วทีนี้เอาสรุป มันจะไปทางไหน จะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ จะลงก็ลงไม่ได้ มันก็เลยจบเป็น pin run อยู่ตรงนั้น ในขณะที่ตลาดสมมุติว่าตลาดมันเป็นเทรนขาขึ้น ตลาดมันเป็นเทรนขาขึ้น พอจบ pin run แล้ว ช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนชั่วโมงหรือเปลี่ยนตลาดจากตลาดยุโรปเป็นตลาดอเมริกา เราจะเห็นว่าเวลาตลาดเช้าที่คุณปรินบอกว่าวันนั้นที่มันมีแท่งแดงแท่งเล็กๆ แท่งเล็กๆ อยู่ แล้วมันเราไม่ได้ดูตรงนั้นว่ามันเป็นซิกค้าง หรือเราไม่ได้ดูว่ามันเป็น ใช้คำพูดอะไรนะเมื่อกี้ เป็นไอ้ pin เล็ก ๆ ใช่ไหมคะไอ้ pin เล็กๆ อันเนี้ยก็คือ pin กลับตัว pin กลับตัวก็คือมันไม่มีรอบวิ่งเหลือ มันจะเป็น pin กลับตัว แต่ถ้ามีรอบวิ่งเหลือ มันจะเป็น pin run ถ้ามีรอบวิ่งเหลือในหน้า buy รอบวิ่งของ time frame day หรือ H4 แล้วตลาดมันไม่มี volume มันอยู่ใน session ของ ช่วงเวลาที่เห็นไหมแท่งตี 3แท่งตี 2มันไม่มี volume มันไม่มีคนซื้อคนขายเขาก็เมื่อยเนาะเขาก็สิพักบันที่นี่มันก็จะจบ pin จะจบ doji จะจบ pin เข้าใจบอ เออ มันก็คือมันปลายตลาดน่ะ มันปลายตลาดแล้วมันไม่มี ใครที่จะไปค้าขายไม่มีใครที่จะไปทำอะไรตลาดวายเออเอาง่ายๆ ตลาดวายพอตลาดวายเสร็จแล้ว ฉันก็จบลังเลของฉันแบบนี้แหละจะทำไม เออ แต่ว่ารอบวิ่งของ time frame ใหญ่มันยังเหลืออยู่พอมันยังเหลือรอบวิ่งของ time frame ใหญ่เปิดตลาดมา กูก็ไปที่หลังกูก็สิไปขึ้นอยู่แล้วไหมเออ กูก็ไปตาม time frame ของ sig อะไรนะ sig ใน time frame ใหญ่ที่มันยังเหลือรอบวิ่งอยู่ อันเนี้ยเขาเรียก pin run pin run ก็คือไปต่อแค่พักผ่อนเฉยๆ ไม่มี volume ส่วน pin กลับตัวก็คือหมดรอบวิ่งแล้วแต่ยังไม่ลงลีลาแทงกัก อย่างนี้ pin กลับตัวก็คือหมดรอบวิ่งแล้วแต่ยังไม่ขึ้น เพราะว่าหลอกคนอยู่ยังไม่ขึ้นกลัวคนได้ออเดอร์ buy ก็เลยทำแทงกักยึกยักอยู่ตรงกรอบแนวรับล่างที่เป็น doji หรือเป็นแท่งเขียวๆเล็กๆ แท่งเขียวๆเล็ก ๆ อยู่กรอบล่าง พอตลาดเปิดมาคนเผลอจวดขึ้นไปเลย หรือรอข่าวก็จวดขึ้นไปเลย เพราะว่าเป็น pin กลับตัว ระวังตรงที่แนวรับกับแนวต้าน pin พวกนี้นะคะ ระวัง ระวังเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดอยู่ที่แนวรับกับแนวต้าน ถ้าไม่มีรอบวิ่งจะกลายเป็น pin กลับตัวทันที แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดอยู่กลางทาง ไม่มี volume ตลาดวาย แล้วยังมีรอบวิ่งเหลือจะกลายเป็น pin run
แล้วพอมันไม่มีรอบวิ่งแล้วมันไปเกิดตรงแนวเนี่ยครับแล้วมันกลายเป็น pin กลับตัวเราจะถือมันเป็น PAT หนึ่งคล้าย PAT หนึ่งไหมครับ
ใช่ เราจะถือเป็น PAT หนึ่ง
อ๋อผมก็เลยเข้าใจผิดผมก็เลยนึกว่าพอมันอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันไปเกิดจุดแล้วมันยังไปต่อผมก็เลยไปนับรอบของมันไปเบิ้ลเข้าไปอีก เอ้ยผมไม่ได้นับเลย อ๋อแต่มันถ้าเกิดอย่างนั้นเกิดระหว่างทางมันจะไปรอบของ time frame ใหญ่
ใช่ มันจะไปนะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับรอบของมันแต่ถ้าเกิดตรงกลับตัวมันจะมีรอบวิ่งของมัน
ใช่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 
โอเค
อันนี้เรื่อง กรอบที่ครบรอบ TP เคลียร์นะคะ เคลียร์ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เคลียร์ สามจุดแล้ว มีจุดไหนที่อยากให้เพิ่มอีกไหมในพื้นฐานทั้งหมด
Sideway.
Sideway กรอบ sideway
เหมือนกรอบมันนั่นแหละ
กรอบ sideway กรอบ sideway กรอบ sideway มันต้องไปดูกราฟไหมถึงจะเข้าใจ
ใช่ ดูกราฟก็ดีครับ
ดูกราฟเนาะ ดูกราฟถึงจะเข้าใจ เพราะว่าดูในกระดานไม่เข้าใจ ก็เดี๋ยวเราพักผ่อนเสร็จแล้ว กินข้าวเย็นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามา ไล่วงจรกราฟแล้วก็เขียนแผน เนาะไล่วงจรกราฟแล้วก็เขียนแผนเสร็จแล้วก็ เอากรอบ sideway ก่อนก็ได้ เอากรอบ sideway แล้วก็ไล่วงจรกราฟแล้วก็เขียนแผนแล้วค่อยพักผ่อน
เอากรอบ sideway ก่อน ให้มันแล้ว
ก็คือ
กลับมาก็เขียนแผนเลย
เอากรอบ sideway ก่อนไหม
ดีครับดี
เพราะว่าอาหารมันยังไม่ย่อย
อ๋ออาหารยังไม่ย่อย
กินแต่อาหารมาแล้วค่ะอาหารเย็นมาแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ย่อยหนูรู้อยู่เพราะว่าเพิ่งกินเบรกไป
ได้ได้ได้กรอบ sideway ก่อนก็ได้
ทีนี้ไอ้กรอบ TP เนี่ยเวลาเราจะเข้าออเดอร์รอให้มันเบรกกรอบยืนกรอบเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
พักตัวเนี่ยนะ
คือทุกอันที่เราจะเข้าออเดอร์อะเราจะต้องไปดู
หมายถึงว่าไอ้ TP ไอ้กรอบ TP อ่ะ กรอบที่ครบรอบ TP อ่ะ คือเวลาเราจะเข้าออเดอร์เราก็รอหลุดกรอบ
ก็ถือว่าเป็นกรอบ
ไปดู H1ยืนไม่ยืนไปดู M5 หลุดไม่หลุดอะไรเหมือนกัน
การเข้าออเดอร์คือต้องดูประมาณนี้
ไม่ได้นับรอบใช่ไหม
มีของที่ไม่ผิดด้วยแหละ
เออเพราะว่าบอกแล้วนะ
ถ้าน้องก็ว่าไอ้คนนั้นบอก
ของพี่อะมันไม่ได้ของพี่มันไม่ได้ไง
แต่มันสายมันสั้น
ใช่คือไม่เอาสายห้อยมันที่ห้อยอยู่
มันหนัก
มันหนักมาก
นี่พี่ก็
ไม่เป็นไร
พี่ก็ห้อยตรงนี้แล้วพี่ก็เสียบ
รอบหลัง
อันนี้เอา
เดี๋ยวถ่ายคุณครู
พี่ก็ห้อยตรง
เราต้องดูจอ
เอาอยู่ตรงกลางไว้นี่ตรงกลางไว้เลื่อน
ครับ มันจะมีแสง น่าจะอัน ไม่รู้อันนึงมั้ง รบกวนปิดไฟตรงกลางนิดหนึ่งนะครับ โอเค จะได้อัดได้